วันนี้มีแคปมาให้ดูกันนะจ๊ะ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นตัว Revo นะครับ เกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ Z Edition นะครับผม Black Edition นะครับ Navara นะ ได้แคปสวยๆเลยนะ ราคาดีด้วยคันนี้ Isuzu D-Max นะครับผม มีให้ดูกันแบบครบๆแน่นอน ไปดูคลิปเต็มกันเลย สวัสดีครับผม วันนี้มาเจอกันกับหลังโพไซดอนอีกแล้วนะครับ หรือหลังเพชรยนต์นั่นเองนะ วันนี้นะครับผมมีแคปสวยๆนะครับ หลายคันเลยมาให้ดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลย ต้องกราบสวัสดีนะครับผม เอฟ ซี นะครับของบริษัทเพชรยนต์กันอีกหลายๆรอบเลยนะครับโอ้โหได้ผลตอบรับดีมากๆนะ ก่อนหน้านี้นะครับ หลังโพไซดอนนะ ใครตั้งก็ไม่รู้นะครับ ไม่เป็นไร วันนี้นะครับมีแคปสวยๆนะครับสำหรับวัยรุ่นสร้างตัวนะ หรือว่าใครนะครับที่เอาไปทำมาหากินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายอึดสายถึกสายทนนะครับ เชื่อว่าจัดแน่นอนนะครับ คลิปนี้ คันแรกก่อนเลยนะครับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ตัว S ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคาดีเหลือเกินนะครับคันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เลขไมล์ แปดหมื่น โลลูกค้าคิดดู ราคาแจ่มแค่ไหนนะครับผ่อนอยู่ เจ็ดพัน นะครับ สภาพสวยแบบนี้เลยได้ปีใหม่ ไมล์น้อยอีกต่างหากนะ กระจังด้านหน้านะครับ สวยกริบนะครับผมดูดุดันไม่เกรงใจใครแน่นอนนะครับคันนี้ไฟหน้าได้ได้เป็น <coughs> multi-reflector นะครับผมหรือฮาโลเจนนั่นเองเนาะกรอบโคมใสกรอบโคมสวยนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาครบๆนะครับผมสีคมสันตัวรถนะ กระจังด้านหน้าทุกอย่างใหม่หมดนะครับตะเข็บด้านข้างนั้นแน่นสนิทเลยนะครับเนี่ยเป็นไง อย่างสวยนะครับ นี่ ของจริงนะครับ ซุ้มล้อโป่งล้อบางๆนะครับ พอเป็นงานดีนะ ตัวนี้ถือว่าเป็นลงแม็กสักหน่อยนะหล่อแน่นอนนะครับ ของเราเน้นเดิมนะครับ ลูกค้าล้อกระทะนะครับผมของแท้นะดูมอีซูซุนะครับ ของแท้เลยคันนี้สวยมากนะครับผมยางปี สองพันยี่สิบ นะครับโป่งล้อซุ้มล้อด้านในนะครับ สวยหมดนะ ตัวโช้คแต้มสีจากโรงงานไปแบบครบๆแบบนี้เลยนะ สภาพดีมากนะครับผมคมกริบทุกจุดจริงๆ คานแท้คานเดิมหมดนะครับ ตัวรถทุกอย่างนะ สวยมากนะครับลูกค้าคันนี้ที่จับนะครับเป็นสีดำนะ ด้านๆสวยๆแบบนี้เลย ฟิล์มติดเรียบร้อยรอบคันนะ ภายในนะครับผมเป็นพวงมาลัยนะ สวยกริบเลยนะครับ ตาโลโก้อีซูซุครบๆนะ แท้เดิมโรงงานแน่นอนนะครับลูกค้าตัวแอร์นะครับ ปรับ manual นะครับผมตัวนี้เป็น Open Cab ด้วยนะ โอ้โห หล่อจัดนะครับ เลขไมล์แปดหมื่นลูกค้าคิดดู ได้แท้เดิมโรงงานแบบนี้กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับผม ตัวเบาะนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะแคปที่เราจัดการให้นะครับผม เป็นหนังที่แบบนั่งสบายแน่นอนนุ่มๆนะ ตัวคานนะครับผมทุกอย่างสวยเดิมนะครับ สีเสือนะครับผมไม่มีแบบสาดสีมานะ ตัวนี้สีเนียนนิ้วมากๆนะครับผม สภาพดีนะ หัวน้องหัวน็อตไม่มีไขไม่มีหมุนนะ สภาพกริบเลยลูกค้า นี่แท้เดิมโรงงานแน่นอนคันนี้นะ นี่สติกเกอร์นะครับผม สติกเกอร์ให้เราเอามือจับนะครับ เวลาปิดนะ ไม่ใช่นะห้ามนะห้ามนะครับผมแต่สติกเกอร์แท้เดิมโรงงานนะครับ ติดตั้งไปครบๆเนาะตัวฟิล์มได้เป็นลามิน่าป๊อปด้วยนะครับ ให้กันไปแบบนี้เลยนี่ดูแลใส่ใจลูกค้าสุดๆนะครับคมสันตัวรถนะครับ ด้านหลังทุกอย่างสวยหมดนะครับ ลูกค้า ไฟท้งไฟท้ายนะครับผมเหลี่ยมมุมทุกอย่างคมสันสวยนะ ไม่มีแตกไม่มีหักคราบหลงคราบเหลืองไม่มีนะครับ ตาโลโก้ ดี ดี ไอ สำหรับเครื่องยนต์ไปครบๆนะครับผมในส่วนของตัวกันชนด้านหลังนะครบเครื่องหมดเลยลูกค้าสวยกริปแน่นอนนะตาโลโก้ Isuzu นะครับดีมงดีแม็กไปครบหมดลูกค้าไฟท้ายทั้งสองฝั่งนะครับผมไม่มีคราบเหลืองแตกหักแต่อย่างใดเลยไฟเบรกดวงที่สามมีไปครบๆนะครับนี่ ไปครบเครื่องหมดเลยสวยนะครับคันนี้ถือว่าน่าใช้มากๆอันนี้ลูกค้าโทรหาผมเยอะมากนะ โทรหาผมเยอะมากแต่ว่า ด้วยอะไรหลายๆอย่าง <laughs> แต่ไม่มีปัญหานะครับผมว่าคลิปนี้จบแน่นอนเนาะใครอยากจัดสดจัดได้นะหัวน้องหัวน็อตใสๆนะครับผมตะเข็บทุกอย่างสวยแท้เดิมโรงงานนะลูกค้าสภาพดีนะครับซีลเดิมโรงงานหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว Make Art นะกลมคมสวยนะอันนี้ตรงคอนเซ็ปต์เป๊ะเลยของรถมือสองนะครับในส่วนของตัวด้านตัวแม็กไลเนอร์นะครับผมอันนี้สวยงามมากๆนะเงานะครับเล่นกระแสงสุดๆนะครับผมของสวยของดีนะครับรอเจ้าของอยู่ตรงนี้นะครับนี่ สวยงามนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาสวยหมดนะครับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาสวยหมดนะครับผม กิ๊บกิ๊บเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องนะครับว่า ดี ดี ไอ มีดีแค่ไหนนะครับผม อ่าสาย สายแต่งต่อสายแต่งเติมอ่าต้องชอบนะสำหรับ Isuzu นะครับเครื่องยนต์เขาไปต่อได้อีกเยอะเนาะตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับแต่อย่าเพิ่งหาว่าเขาเครื่องน้อยนะตัวนี้ได้หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเท่า Revo สองจุดสี่ เลยนะลูกค้าถือว่าเหลือนะครับตีนต้นอาจจะไม่สู้แต่ตีนปลายก็ลองดูกับเขาได้นะผมบอกเลยว่าของจริงนะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับผมค่อนข้างสวยเลยแห้งๆสวยเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับแต้มสีจากโรงงานมาครบๆเนาะด้วยความที่วิ่งน้อยนะครับ แปดหมื่น โลเองลูกค้าถือว่าเหลือมากๆนะ สภาพดีเอาไปวิ่งต่อได้อีกยาวๆเลยลูกค้าสบายแต่ว่าใครที่อยากเอาไปต่อนะต่อเติมนะครับสบายเลยนะสำหรับเครื่องยนต์ Isuzu เนาะค่อนข้างที่จะ มีของเล่นเยอะเนาะสำหรับเครื่องยนต์นะครับหัวกะโหลกไม่มีเคาะไม่มีบุบนะครับผมในส่วนของตัวหม้อลมเบรกนะสภาพดีนะครับดำๆสวยๆนะรอยถลอกไม่มีสักนิดเลยนะครับตัวฟูกด้านหลังเครื่องนี่ใหม่กิ๊กเลย ใหม่กิ๊กเลยนะครับเล่นแสงสุดๆเห็นไหมเงาวิ้งนะครับผมใช้น้อยจัดนะครับคันนี้ แบตเตอรี่ไม่ต้องพูดถึงนะลูกใหญ่ๆไฟเต็มๆนะครับของเราจัดให้นี่ จี เอส แบตเตอรี่หมดนะ ใช้แบบ สองสาม ปีอะครับถึงต้องเปลี่ยนทีเนาะสภาพสวยเลยเพจนะครับแท้เดิมโรงงานหมุดแต้มสีชมพูยังอยู่เลยนะสุดยอดนะครับค่อนข้างใหม่นะครับหัวนงหัวน็อตนะฝากระโปรงฝั่งกุ้งฝั่งแก้มแตกหักคราบหลงคราบเหลืองติดเติดไม่มีนะสภาพดีทุกจุดนะครับผมสาดสงสาดสีไม่มีนะลูกค้า นี่สติ๊กเกอร์นะครับผมฝากระโปรงติดไปครบๆนะครับเมคอาร์ตคมกริปทุกจุดนะนี่เห็นชัดๆเลยนะครับอันนี้แสงมาพอดีโหเหมือนพระเจ้าช่วยนะครับเห็นชัดๆเลยนะลูกค้ายิ่งแสงลงแบบนี้ยิ่งเห็นชัดนะครับผมว่าเมคอาร์ตคมแค่ไหนนะครับอันนี้ของแท้เดิมแน่นอนเนาะอันนี้ในส่วนของตัวฟูกนะครับด้านบนฝากระโปรงอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะ กิฟและใหม่มากๆนะครับผมตัวนี้นะนี่ยังรอนะครับหัวน็อตฝั่งนี้ก็ใสไม่แพ้ฝั่งนู้นนะสภาพสวยแบบเดิมทั้งคันจริงๆนะครับคันนี้อยากเชียร์จริงๆเนาะใครที่จะเอาไปทำมาหากินนะครับผม เอาไปขายของนะ หรือว่าลูกค้าจะเอาไปขับเที่ยวแต่งซิ่งได้หมดนะ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์หลายช่วงวัยมากๆเนาะเพราะว่าเราได้ตัวรถแท้เดิมเลยนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้า สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าเอาไปใช้คุ้มๆได้เลย ใครที่สนใจนะครับ ยังไม่หมดแค่นี้อย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับ เรามีให้ดูอีกไม่รู้กี่คันต่อกี่คันนะ เดี๋ยววันนี้พาไปดูกันแบบจัดเต็มแน่นอน ไปกันต่อเลย มาต่อกันเลยครับผม วันนี้มี Z Edition อีกหนึ่งคันมาให้ชมกันนะ คันนี้แรกเข้าเลยนะครับผมเป็น สองจุดสี่ ตัว เอ็น ที Z Edition นะ สภาพบอกเลยว่ากริปนะครับผม ได้โฉมหน้าหมูป่าสดๆ สวยๆ แบบนี้นะ สภาพดีนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ ห้าหมื่น โลนั้น ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยลูกค้า สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ว้าวไหมครับผม ราคานี้บอกเลยว่าสุดนะครับ กรอบโครมนะครับผมด้านหน้าทุกอย่างใหม่หมดนะครับผมนี่สภาพสีนะ เนียนสวยสนิทนะครับ ไม่มีอ้าไม่มีแตกช่องลงช่องลมทุกอย่างสวยหมดนะครับ ตัวไฟหน้านะครับผมเป็น multi-reflector นะนี่กรอบใสๆนะครับ โคมสวยๆนะนี่ไม่มีอ้าไม่มีแตกนะบอกแล้วตะเข็บทุกอย่างสวยเดิมหมดเลยโป่งล้อซุ้มล้อมีมาครบๆนะครับ ไม่แพ้ยกสูงแน่นอน นี่เป็นไงล้อมงล้อแม็กนะ ใหม่กิ๊กนะครับคันนี้นี่ล้อแม็กอลอยแท้เดิมโรงงานขอบ สิบหก นะยางนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยลูกค้าสุดยอดนะครับ ยางปีใหม่มากนะ เหลี่ยมคมทุกอย่างนะครับผมเอาไปใช้งานต่อได้ยาวๆนะครับ จับไปยังนุ่มมืออยู่เลยละมุนนิ้วสุดๆนะนี่โช้คเชิร์กนะครับ แต้มสีจากโรงงาน หัวน็อตไม่มีไขไม่มีบิด สวยเดิมทุกจุดจริง ๆ นะครับ นี่สวยงามนี่เป็นไงกระจกมองข้างนะครับ เข้ากับตัวสีรถสุดๆนะ เป็นสีดำนะครับผมด้านๆแบบนี้พร้อมที่จับสีเดียวกันหมดนะครับผมกุญแจนะ เป็น smart key แบบนี้นะครับผมพับได้นะ นี่นี่ไงเท่มากนะครับผมบอกเลยว่าสวยจริง นี่ central lock ด้วยนะครับ ภายในบอกเลยว่ากว้างขวางนะครับ สวยงามแน่นอนนะครับ คันนี้ได้เบาะผ้าแท้เดิมโรงงานหน้าจอนะครับโอ้โหต้องโชว์นะ หน้าจอต้องโชว์นะครับผม นี่เป็นไง หน้าจอต้องโชว์นิดนึงตัวนี้นะครับ ผมจะได้เป็นหน้าจอโตโยต้าแท้นะครับผมเป็นหน้าจอแบบ touch screen นะ เพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ลูกค้า จอใหม่โฉมใหม่หมดนะครับผมเปลี่ยนภาษาได้นะ
Will be arriving in the coming weeks to look into allegations including extrajudicial killings and
นี่ อ่า นะครับพูดอะไร ไม่ได้ไม่ได้ ตัวนี้นะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมการตั้งค่าทุกอย่างสวยหมดนะครับ เปลี่ยนธงเปลี่ยนธีมได้หมดนะลูกค้าเชื่อมต่อเป็น Apple CarPlay ได้ด้วยนะครับ ตัวหน้าจอนี้ถือว่าครบเครื่องสุดๆนะ เป็นไงนี่ Android Auto Apple CarPlay มาครบๆนะครับ ตัวนี้แบบใหม่หมดเลย เลขไมล์ห้าหมื่นห้าพันกิโลลูกค้าเอาไปใช้คุ้มๆได้เลยนะครับ เลขไมล์อย่างน้อยอ่าเป็นไงเห็นชัดปะโหอย่างชัดนะครับ เป็นไง ไมล์ห้าหมื่นสุดยอดนะครับ คอนโซลคอนโซลสวยหมดเครื่องยนต์แน่นๆนะครับ สภาพดีแน่นอนนะครับคันนี้ และนี่เลยนะครับเป็น Open Cab นะครับผมเปิด cab ได้ด้วยนะครับนี่ลูกเด็กเล็กแดงนอนได้นะ อาจจะเป็นรถครอบครัวของใครหลายๆคนก็ได้นะครับสำหรับรถคันนี้เนาะก็สามารถที่จะเอาไปใช้นะครับผมทำมาหากินได้นะครับ ผ่อน แปดพัน ลูกค้า อาจจะได้เพิ่มนะครับ ต่อเดือนเพิ่มเป็น แปดหมื่น ก็ได้ สิบ เท่าเลยนะ ไปทำมาหากินได้เลยลูกค้าสบายนะครับซิกตัวไฟท้ายนะครับผม shark fin ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับ รอยครับแตกหักเหลืองๆไม่มีนะครับลูกค้าสภาพดีนะครับ ตาโลโก้โตต้ามาครบๆนะครับ ที่จับด้านหลังนะครับ ไม่มีบิ่นไม่มีแตกนะ สภาพเดิมหมดนะครับ เบรกดวงไฟเบรกดวงที่สามมาครบๆนะ ตาโลโก้ Hilux รีวงรีโวมาครบหมดเลยลูกค้ากันชนด้านหลังนะครับ ไม่มีเคาะไม่มีบุบนะครับ สภาพดี นี่ไม่มีโหนนะ แน่นหนานะครับผมของแท้เดิมทุกอย่างหมดเลย ไฟทงไฟท้ายนะ ด้านหลังนะครับผมมาแม้กระทั่งใบไม้นะครับผมให้เห็นกันชัดๆว่าเข้าใหม่ของจริงนะครับคันนี้หัวน้องหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับผม ตัวด้านหลังนะไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับลูกค้ารถชนหนักจมน้ำน้ำท่วมของเรานะไม่มีมาขายลูกค้าแน่นอนนะครับ ตัวรอยซีลแท้เดิมโรงงานทั้งหมดนะครับผม ตัวนี้นะครับนี่ สี่ แอล สี่ อาร์ มาครบๆทั้งสองฝั่งนะครับ ของแท้ของเดิมโตโยต้ามันต้องมีนะ ไม่มีไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวไม่จบนะครับ ต้องดูห้องเครื่องนะครับผมบอกเลยว่าของจริงนะครับ เครื่องยนต์นี้สุดยอดอยู่แล้วนะครับสำหรับ Revo เนาะตัวนี้นะครับปรับปรุงมาจาก วี เอ็น Turbo โอ้โหนะมีโช้คด้วย สุดยอดอย่างกับ Camry คิดดูนะครับ สวยจริง เครื่องยนต์นะครับเป็น สองจุดสี่ จี ดี Asian Boost Super Power นะครับ ตัวนี้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงในรอบต่ำนะครับผม ในเครื่องยนต์ดีเซลด้วยกันนะครับ ตัวนี้ออกตัวดีที่สุดแล้ว นี่ของจริงนะครับ เครื่องยนต์นี้นะ ปรับปรุงมาจาก วี เอ็น Turbo ได้อย่างดีมากๆนะครับผม ตัว boost นะครับ การออกตัวได้ดีสุดๆแล้วนะครับ คันนี้ถือว่าประหยัดน้ำมันด้วย มีทั้ง Eco Mode Power Mode มีมาในเครื่องเดียวนะครับ ถือว่าเอาไปใช้ต่อได้อีก ยาวๆแน่นอน เพราะปัจจุบันโตโยต้าก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเครื่องเลยนะ ก็ยังใช้เครื่องยนต์นี้อยู่เลยนะครับ อันนี้กล้าเน้นได้นะ เพราะว่าห้องเครื่องนะครับค่อนข้างใหม่เลยคันนี้ ถือว่าเอาไปใช้แบบ แพ้แพ้ได้แพ้อย่างเดียวนะครับ แพ้ป้ายแดงแค่นั้นเองนะครับผมบอกเลยว่านอกนั้นผมผมสู้หมดทุกค่ายแน่นอนนะ สภาพสวยนะครับนี่เป็นไงหม้อลมเบรกนะครับผมไม่มีบุบไม่มีเคาะนะครับ ตัวใส่ทุกอย่างสวยหมดนะครับท่อแอร์สายไฟนะครับผมแท้เดิมโรงงานทั้งหมดตัวฟูกด้านหลังเครื่องยังไม่มีย้วย ไม่มีหลุดไม่มีขาดเลยลูกค้าคิดดู หัวกะโหลกนะครับ ไม่มีเคาะไม่มีบุบนะครับผมแท้เดิมโรงงานทั้งหมดนะ ตัวนี้ อ่าแผ่นเพจอยู่ตรงนี้นะครับ ปียี่สิบเอ็ดนะนี่แผ่นเพจเลขเครื่องเลขถังระบุชัดเจนนะครับ ปีผลงปีผลิตชัดเจนหมดนะลูกค้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แบตเตอรี่นะครับผมนี่ จี เอส เลยนะ ลูกใหญ่ไฟเต็มๆนะครับผมเอาไปใช้ต่อได้ยาวๆแน่นอนลูกค้า ตัวคานแท้เดิมหมดนะครับผม อาร์ แอล มาครบนะลูกค้า คานแท้คานเดิมโตโยต้านะครับ ต้องมี R ต้องมี L เท่านั้นนะครับผม คันนี้บอกเลยว่าสวยจริงนะสำหรับ ฝากระโปรงนะครับผมนี่ไม่มีหนานะครับ บางๆนะครับ เดิมๆหมดเลยนะครับ คันนี้สวยจริงน็อตมีแกะแค่อันเดียวนะครับ คือใส่โช้คของโตโยต้ามา นี่ น็อตอีกอันนึงไม่มีแกะแน่นอนนะครับ สภาพสวยเดิมแท้โรงงานทั้งคันจริงๆนะครับ คันนี้ใครสนใจนะ รีบจับรีบจองนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่ามาเร็วไปเร็วแน่นอน เลขไมล์ห้าหมื่นโลเองลูกค้า เอาไปใช้คุ้มๆได้เลยนะครับ มากันอีกคันนะครับผมสำหรับ Z Edition นะครับ ตัวนี้โป่งล้อซุ้มล้อมีมาครบๆนะครับ ไม่แพ้ยกสูงแน่นอนนะ ตัวนี้ได้หน้าหล่อๆเลยลูกค้า ได้เกียร์ออโต้อีกต่างหากนะครับผมราคาดีมาก สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะ คันนี้เลยนะครับ สองจุดสี่ Revo นะครับผมตัว J Plus นะครับผมได้ออปชันมาแบบครบๆ ไม่ว่าจะเป็น วี เอส ซี ที อาร์ ซี นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว Eco Mode Power Mode มีมาครบๆนะ อันนี้ถือว่าไม่แพ้รุ่น E เลยนะครับผมสภาพดีมากๆ สีเหลี่ยมมุมทุกอย่างใหม่หมดนะครับ กระจังด้านหน้านะ ในส่วนของตัวไฟนะครับ multi-reflector นะครับผมไฟตัดหมอกนะ คู่หน้ามีมาครบๆนะครับ สีคมนะ เหลี่ยมมุมทุกอย่างนะ ใสกิ๊กเลยนะครับ รอยต่อนะครับ ไม่มีอ้าไม่มีแตกนะครับสำหรับกันชนสวยมากๆ อันนี้แรกเข้านะ ย้ำเลยนะครับ แรกเข้านะครับผม ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับ ตัวนี้ได้แม็กอัลลอยเลยนะ ได้แม็กอัลลอยเลยนะครับ ตัวนี้ตัวก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับแม็กอัลลอยนะ ยางนะครับ ได้เป็นยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วย เอาไปใช้ต่อได้ยาวๆเลยลูกค้าคันนี้นะครับ สีคมสันตัวรถนะครับ ทุกอย่างนะ ลักยิ้มไม่มีนะครับ สีเสริมไม่ต้องทำนะคันนี้บอกเลยว่าคุ้มๆนะครับผม ภายในนะครับผมพวงมาลัย พวงมาลัยสวยนะ ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยฉีกนะครับผมเลขไมล์เก้าหมื่นโลนะครับลูกค้าเอาไปใช้คุ้มๆเลยยาวๆนะเครื่องเล่นวิทยุนะครับ แท้เดิมโรงงานนะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธได้นะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะ นี่เกียร์ออโต้นะครับผมหัวกงหัวเกียร์ใสๆ Eco Mode Power Mode มีมาครบๆเนาะออปชั่นถือว่าครบเครื่องเลยนะลูกค้าไม่ใช่ตัว J ธรรมดานะ เป็นตัว J Plus นะครับ เป็นตัว J Plus ขอย้ำนะครับผม Airbag มีนะ ตัว J Plus Airbag มีครบนะครับ นี่สวยงามเป็น Open Cab นะครับ เกียร์ออโต้อีกต่างหากไม่ไม่ถึงแสนนะ หัวนงหัวน็อตใสหมดลูกค้า ใหม่กิ๊กนะครับผม ใสๆรอยซีลแท้เดิมโรงงานทั้งหมดนะ สภาพสวยสติกเกอร์ติดจากโรงงานไปครบหมดเลยลูกค้า สติกเกอร์ Z Edition นะครับผมมีไปครบๆนะ นี่ ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับผมริ้วรอยสักนิดไม่มีเลยชาร์ปฟงชาร์ปฟินสวยๆนะครับ ไฟท้ายแตกหักไม่มีครับหลงครับเหลืองไม่มีเลยลูกค้ากันชนด้านหลังมาพร้อมเซ็นเซอร์นะครับผมให้ไปครบๆระบบความปลอดภัยถือว่าเหลือสุดๆนะครับ นี่โลโก้รีวงรีโวนะไฮลง Hilux มีไปหมดนะครับผมที่จับเป็นโครเมียมนะ ไฟเบรกดวงที่สามมีเหมือนกันนะ แตกต่างจากคันเมื่อกี้แค่หน้าอย่างเดียวนะครับ แตกต่างจากคันเมื่อกี้แค่หน้าอย่างเดียวนะ ตาโลโก้รีโวไปครบหมดนะครับผมชาร์ปฟงชาร์ปฟินไม่มีบิ่นนะ สภาพดีนะครับ ตัวไฟท้ายนะครับ แม็กไลเนอร์ใหม่กิ๊กนะครับสะท้อนแสงสุดๆนะใหม่มากนะครับผมใช้งานค่อนข้างน้อยนะครับผมหัวน็อตตามสีโรงงานไปครบๆนะครับตะเข็บทุกอย่างแท้เดิมโรงงานทั้งหมดนะครับผมกระบะท้ายนะครับไม่มีเบี้ยวไม่มีบุดนะ นี่สวยงามนะครับ สี่ แอล สี่ อาร์ มาแบบครบๆเนาะเมคองเมคอาร์ตคมกริบนะครับลูกค้าเหมือนออกจากโรงงานแน่นอนนะครับคันนี้ห้องเครื่องต้องดูห้องเครื่องนะครับคันนี้ถือว่าหล่อขนาดนี้แล้วไม่ดูห้องเครื่องไม่ได้แล้วนะครับคันนี้ นี่ โอ้โหนะตัวนี้นะพับเป็นพับกระจกไฟฟ้านะครับผมในส่วนที่กระจกไฟฟ้านี่จะเป็นโครเมียมด้วยนะถือว่าตัวนี้ก่อนเปลี่ยนโฉมนะเขาจัดเต็มอยู่แล้วนะครับผมเครื่องยนต์เหมือนเดิมเลยนะครับได้เป็น สองจุดสี่ จี ดี Asian Boost นะครับแต่มีตัว Sequential Shift เข้ามานะครับผมก็จะได้เป็นตัวเกียร์ ซี วี ที นะถือว่าเหลือนะครับลูกค้าขึ้นเขาลงห้วยได้สบายเลยแรงบิดสูงในรอบต่ำด้วยนะครับถือว่าสุดแล้วนะสำหรับเครื่องนี้แถมได้เป็นเกียร์ออโต้อย่างคุ้มเลยลูกค้าตัวคานนะครับเดิมหมดไม่มีคดไม่มีงอนะครับผมเมคโอเมคอาร์ตคมกริบทุกจุดแน่นอน คานเป็นไงลูกศรต้องชี้นะ แอล อาร์ ต้องมานะครับผมมาครบหมดนะโหวันนี้ตัดเล็บยังตัดแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวไม่กล้าชี้เลยเมื่อกี้นะครับสวยนะครับเห็นไหมน็อตเนิร์ดไม่มีแกะนะครับสภาพดี นี่เป็นไงทุกอย่างอยู่ครบนะหม้อลมเบรกไม่มีเคาะนะแกะเกอะไม่มีนะครับลูกค้าหัวนงหัวน็อตใสหมดนะครับตัวฟูกด้านหลังเครื่องนะสะอาดสะอ้านนะครับผมนี่สวยงามท่อองค์ท่อแอร์สายฟงสายไฟใหม่หมดเลยลูกค้าสภาพดีนะครับในส่วนของตัวฟูกนะครับด้านบนฝากระโปรงนะไม่มีลอกล่อนนะหลุดเลิดไม่มีนะครับลูกค้าสติกเกอร์ติดจากโรงงานไปครบๆนะเมคอาร์ตคมกริบนะครับทุกจุดแน่นอนใครสนใจอยากจับอยากจองนะคันนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะครับได้เกียร์ออโต้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ได้ สองจุดสี่ ตัว J พัทปี สิบเก้า อีกต่างหากนะคุ้มค่าสุดๆนะครับผมจัดกันได้เลยนะคันนี้คุ้มแน่นอน อ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ Navara Black Edition นะครับผมมาครับ Navara Black Edition นะครับผมได้ตัวแคปเลยราคานี่ผมว่ายังผมยังว้าวนะราคาผมยังว้าวนะครับผม สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมราคาดีได้สีดำนะสติ๊กเกอร์ทุกอย่างมาครบนะครับอันนี้สภาพแรกเข้านะลูกค้าได้โฉมนะครับปี สองพันสิบเก้า เลยนี่ได้ปี สิบเก้า เลยนะครับคันนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะครับได้ไฟโปรเจคเตอร์หลอดลูกแก้ว Daytime Running Light มาครบๆนะ Push Start Smart Entry นะครับกระจังด้านหน้าสวยสดงดงามนะนี่ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาครบๆนะครับผมล้อมงล้อแม็กนี่เป็นไงใหม่กิ๊กนะครับได้เป็นสีดำเลยนี่สวยงามนะครับในส่วนของตัวยางนะครับผมปี สองพันสิบเก้า ปีเดียวกับตัวรถนะได้ยางโตโยด้วยลูกค้าสุดยอดนะครับนี่ซุ้มล้อด้านในนะโป่งล้อทุกอย่างใหม่หมดนะครับโชคเชิร์กแท้เดิมโรงงานนะครับผมสวยงามซุ้มล้อนะครับผมหมุดหมดทุกอย่างอยู่ครบนะครับหมุดทุกอย่างอยู่ครบนะสีเหลี่ยมมุมตัวรถนะครับใหม่หมดนะครับผมสติ๊กเกอร์ติดจากโรงงานไปครบหมดเลยทำของเขาหักปะเนี่ยนี่ที่จับประตูนะครับสีดำมาพร้อม Smart Entry นะครับผมมาพร้อม Smart Entry นะ Push Start มาครบๆนะกุญแจได้เป็น Smart Key แบบนี้เลยโอ้โหเลขไมล์ สี่หมื่น โลนะครับ เลขไมล์สี่หมื่นโล ลูกค้าสุดยอด ได้เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับผม เลขไมล์สี่หมื่นแปดพันโลนะ หน้าจอนะครับผมจิ๋วแต่แจ๋วของจริงนะ แสดงผลกล้องถอยได้ด้วยนะครับผมสุดยอดนะเห็นไหมคมชัดลึกเลยนะครับ เห็นแม้กระทั่งทะเบียน รถคันข้างหลังคิดดูนะครับ ชัดจัดนะ ตัวนี้นะครับได้เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะ หัวกงหัวเกียร์ใหม่ๆเลยนะครับ คอนโซลคอนโซลนะที่จับนะครับผมสวยหมดนะครับลูกค้า คงเอกลักษณ์ Black Edition ก็คือสีส้มเนาะคาดส้มทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นจอหรือ push start นะครับนี่เรือนไมล์เป็นไง สี่หมื่นแปดพัน โลนะครับ สุดยอด ไมล์น้อยจัดนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าเป็นเจ้าของเขาได้เลยนะครับสำหรับ Black Edition คันนี้นะ สติกเกอร์ติดมาครบแบบทุกจุดนะครับผม ตัวแผ่นกันรอยทุกอย่างนะ สภาพดีหมดเลยนะครับ กล้องถงกล้องถอยไม่มีมัวไม่มีขุ่นนะ สภาพสวยนะครับ ตาโลโก้ Nissan ไปครบๆนะ อ่า แกล้งนะแกล้งสบายจริงๆแล้วนะครับ หัวน้องหัวน็อตใสๆนะครับผมตะเข็บทุกอย่างสวยใหม่หมดนะครับ ได้สีดำสดๆสวยๆลูกค้า อันนี้สภาพแรกเข้านะครับผมหลังสปาบอกเลยว่ากริปบอกเลยว่าใหม่นะครับผมป้ายแดงยังต้องยอมเรานะบอกงี้เลยนี่อย่างสวยคันนี้นะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับผมป้ายแดงขายก็แปดแสนอย่าเพิ่งไปซื้อนะครับ จัดคันนี้ได้เลยปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ด้วยนะครับ ใครอยากจับอยากจองนะครับ รีบโทรเข้ามาที่เพชรยนต์เราด่วนๆนะครับผมบอกเลยว่า อ่า บอกเลยว่านะครับผมอ่าไปเร็วแน่นอนนะครับคันนี้ใครที่สนใจนะครับ อยากจะจัดคันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาที่แอดมินเราได้เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ ใครที่ชอบหลังนะครับผมหรือว่าบริษัทเพชรยนต์เราเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe นะครับให้ช่องทีมงานเพชรยนต์ของเราด้วยนะเป็นกำลังใจให้เราทำงานอยู่กันแบบยั่งยืนยาวนะครับผมหารถสวยๆนะครับ คัดเกรดแบบนี้มาให้ลูกค้าดูกันอีกแบบเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้หลังขอบพระคุณมากๆครับผม